ช่วงไอเดียทำกิน สนับสนุนโดยธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย หรือ เอส เอ็ม อี Bank
กลับมาช่วงไอเดียทำกินอีกช่วงหนึ่งค่ะคุณออสคะ
ครับผม
เราจะมีผู้ประกอบการอีกหนึ่งราย
เป็นเจ้าของธุรกิจค้าข้าวค่ะ นั่นก็คือธุรกิจห้างหุ้นส่วนจำกัดเคียวทอง เจ้าของอยู่ในสายกับเราค่ะ คุณณิชาดาทองแถมณอยุธยา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเรียกว่าพี่ไรได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ
เริ่มต้นธุรกิจนี้ได้ยังไงอะครับ
เออเราทำข้าวมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะคะ
ค่ะ
แต่ว่ามาจดทะเบียนทำจริงจังเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ค่ะ คือเริ่มต้นจากการขายให้กับโรงพยาบาล
ก็สิบปี
แล้วก็เอ่อหลังจากนั้นเราก็มาบรรจุค่ะเป็นเอ่อตราแบรนด์ของของเคียวทองโดยตรงนะคะ ก็คือใช้ชื่อว่าถิ่นทองนะคะ
ค่ะ อ๋อ แล้วก็ทำมา เอ่อ หลังจากนั้นก็สิบปีแล้ว มาถึงปีนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะถึงจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
ตอนนี้มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะที่อยู่ในนามของห้างหุ้นส่วนจำกัดเคียวทองเนี่ยค่ะ
เอ่อตอนนี้ห้างหุ้นส่วนจำกัดเคียวทองนี้มีข้าวอยู่เอ่อเป็นข้าวทุ่งกุลาร้องไห้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นข้าวจากพื้นที่ของเขตในเขตพื้นที่ปลูกนะคะ ในเขตพื้นที่ของทุ่งกุลาร้องไห้จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่งข้าวตัวนี้เราจะเอ่อมีทำออกมาเป็นสองแบรนด์แต่เป็นในนามของเคียวทองเป็นผู้จัดจำหน่ายนะคะ
ค่ะ
เอ่อใช้แบรนด์ถิ่นทองแล้วก็แบรนด์ตาดอกปลาดอกเกดนะคะ
อ๋อ เราจะคัดสรรสำหรับในส่วนของพันธุ์ข้าวที่จะเอามาผลิตเป็นข้าว เอ่อ ออกมาขายให้กับลูกค้านี่ยังไงอะคะ เพราะว่าแน่นอนทุ่งกุลาหลายคนก็รู้จักว่ามีพันธุ์ข้าวเยอะแยะมากมาย แล้วก็เป็นจุดบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ที่ดีด้วยตรงนี้ค่ะ
ใช่ค่ะที่ที่เราใช้ชื่อคำว่าถิ่นทองเนี่ยเพราะว่าเราคิดว่าพื้นดินตรงนี้มันเป็นแผ่นดินทองของของคนทำนานะคะซึ่งเมื่อก่อนอาจจะมองว่าเป็นเขตแห้งแล้งแต่จริงๆแล้วตรงเนี้ยมันเป็นที่ผลิตข้าวพันธุ์สายพันธุ์ได้ดีที่สุดก็คือพันธุ์กขหนึ่งศูนย์ห้า
อืม ค่ะ
เป็นหอมมะลินะคะแล้วก็ออกมาก็จะทำให้ข้าวเนี่ยมีคุณภาพหอมนุ่มซึ่งแตกต่างไปจากข้าวพื้นที่ที่อื่นนะคะใช่ค่ะ
อื่นๆ ถ้างั้นราคาก็จะสูงกว่าข้าวพันธุ์อื่นๆ หรือว่าจากที่อื่นไหมคะพี่ไรคะ
เอ่อถามว่าสูงไหมก็ไม่แตกต่างนะคะอย่างข้าวทางเชียงรายเนี่ยก็ราคาใกล้เคียงกัน
ค่ะ
นะคะแต่เพียงแต่ว่าทุ่งกุลาเนี่ยนะคะเอ่อถ้าไปเทียบกับพื้นที่ของทางอาจจะเป็นเอ่อจังหวัดข้างเคียงกันอาจจะสูงกว่านะคะแต่ถ้าเทียบกับเชียงรายเนี่ยเราว่าไม่ไม่ได้ต่างกันมากนะคะใกล้เคียงกันหรืออาจจะเท่าๆกันนะคะ
อืม ค่ะ ตอนนี้บรรจุอยู่ในถุง ขนาดเท่าไรบ้างคะที่ออกจำหน่ายอยู่ในนามถิ่นทองเนี่ยค่ะ
เอ่อ ค่ะเรามีบรรจุถุงนะคะถ้าเป็นตราดอกเกตเนี่ยเราจะบรรจุห้ากิโลอย่างเดียวค่ะตอนนี้นะคะ
ค่ะ
จะเป็นข้าวเกรดพัดเกรดพรีเมียมอะนะคะคือเกรดพรีเมียมนี่ของเราก็คือว่าเอ่อเรา
อืม
เอ่อดัดแปลงมาจากทางของของถิ่นทองถิ่นทองเนี่ยจะเป็นคัดพิเศษธรรมดาซึ่งเราจะคัดพิเศษในการคัดสรรเม็ดข้าวก็จะเป็นเม็ดคัดพิเศษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่มีเม็ดหักตนนะคะ
ค่ะ
แต่ว่า ของถิ่นทองเนี่ยเราจะมีบรรจุอยู่ก็คือว่ามีบรรจุ ห้ากิโลแล้วก็ สิบห้ากิโล
สามขนาด
นะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะอ๋อตอนนี้เพิ่มหนึ่งกิโลขึ้นมาอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งเอ่อหนึ่งขนาดค่ะ
อ๋อ ค่ะ
มีมีถุงหนึ่งกิโลขึ้นมาอีกตัวหนึ่งค่ะเพิ่งเพิ่งเพิ่งจะทำออกมาค่ะ
อืม อันนี้เพื่อกลุ่มลูกค้ากลุ่มไหนเป็นพิเศษเหรอคะ หนึ่ง กิโลที่ทำออกมาเนี่ยค่ะ
อ่าหนึ่งกิโลตัวนี้เราทำสำหรับลูกค้าที่ยังไม่เคยเราเราตั้งใจว่าเอ่อ คนที่ยังไม่เคยทานเราไม่อยากจะให้ซื้อไปเยอะ เราก็จะ
อ๋อ เอาไปชิมก่อน
นำเสนอตัวหนึ่งกิโลนี้ว่าเอาไปทานดูก่อนนะคะไปหุงดูก่อนถ้าอร่อยแล้วค่อยกลับมาซื้อทีเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือให้ทดลองทดลองทานนะนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ค่ะไม่ไม่ไม่อยากให้บอกว่าเออโอเคเอาห้ากิโลไปทุกคนยังลังเลเพราะว่า
อา <chuckles>
ทุกคนก็มีข้าวที่เคยทานมาอยู่ก่อนแล้วถ้าจะเปลี่ยนมาตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยคงต้องคิดคิดหนักนิดนึงแต่ว่าเราอยากจะให้เอาไปลองดูก่อนนะคะจะได้ไม่ต้องเอ่อถ้าคุณไม่ชอบคุณจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ตรงนี้ไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอ้ ดีจังนะคะ นี่คือสำหรับใครที่ยังไม่เคย ใช่ไหมคะ สำหรับแบรนด์นี้ยี่ห้อนี้นะคะ
ใช่ค่ะใช่ก็มองว่าหนึ่งครอบครัวเล็กๆหรืออาจจะอยู่คนเดียวสองคน
ค่ะ อา
สามีภรรยาในบ้านแค่สองคนทานน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้ไม่ค่อยได้หุงข้าวทานอะไรอาจจะซื้อถุงเล็กไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ระหว่างที่ทำธุรกิจเนี่ยได้เจอปัญหาหรืออุปสรรคอะไรบ้างหรือเปล่า แล้วเวลาที่เจอปัญหาหรืออุปสรรคเนี่ยครับก็แก้ไขหรือผ่านอุปสรรคนั้นมาได้ยังไงบ้างครับ
ถามว่าปัญหาปัญหาอะไรมันมันเยอะเยอะเหลือเกินค่ะปัญหาเรื่องข้าวค่ะปัญหาเรื่องข้าวก็คือเอ่อการควบคุมคุณภาพเอ่อควบคุมคุณภาพก็คือเราเนี่ยเอ่อเน้นเรื่องคุณภาพว่าข้าวของเราเนี่ยจะไม่ต้องไม่ไม่ต้องใส่ยากันมอดคือหุงสด
ค่ะ ค่ะ
สีสดนะไอ้สีสดไม่ใช่หุงสดค่ะสีสดออกมาเนี่ยก็คือเราเอามาแพ็ค
ค่ะ
packing ให้ลูกส่งถึงลูกค้าเลยนะคะแพ็คส่งถึงลูกค้าซึ่งเราจะไม่มาอบมอดอีกทีหนึ่งแล้วค่อยส่งลูกค้าเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเราเราจะตัดปัญหาเรื่องเรื่องยากันมอดออกไป
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าปัญหาของเราที่เจอก็คือหนึ่งมอดขึ้นไว กว่าปกติ
อ๋อ
ไม่สามารถไปวางใน modern trade ได้ซึ่งจะต้องใช้เวลาในการวางนานๆอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ
เราต้องขายตรงกับลูกค้าโดยตรงหรือว่าไม่ก็คือ volume ไม่เยอะในการเอาไปวางนะคะถ้าไปมากๆเนี่ยปัญหาเนี่ยมอดขึ้น
อืม ค่ะ โอ้
แล้วก็ปัญหาต่อไปก็คือว่า เราซื้อข้าวจากชาวนาจริงๆ
ค่ะ
คือข้าวในพื้นที่จริงๆเราไม่ได้ไปซื้อข้าวมาจากนอกพื้นที่ปัญหาของเราพอต้นปีข้าวเราก็จะเยอะข้าวข้าวตัวตัวทุ่งกุลาเนี่ยจะเป็นข้าวใหม่แล้วนะคะ
อืม ค่ะ
ในประมาณพฤศจิกาถึง มกรานี่เป็นฤดูเก็บเกี่ยวพอเก็บเกี่ยวเนี่ยข้าวจะเป็นข้าวใหม่ข้าวเก่าเราก็จะน้อยลง
อ๋อ ค่ะ
ในการเอ่อเอามาให้ลูกค้าเนี่ยก็จะเป็นข้าวใหม่ พอกลางปีเป็นต้นไปก็จะกลายเป็นข้าวเก่าซึ่งมันมันมันจะไม่มีข้าวใหม่ให้ทานตลอดทั้งปีหรือข้าวเก่าให้ทานตลอดทั้งปีค่ะ
อืม อ๋อ
แต่ว่าปัจจุบันเนี้ยเราก็ได้ได้ได้รับการสนับสนุนจาก เอส เอ็ม อี นะคะ
ค่ะ
เราก็คิดว่าเราจะมีการสต็อกตัวข้าวข้าวเปลือกเนี่ยไว้สำหรับให้หมุนเวียนข้าวเก่าได้ทั้งปีนะคะเพื่อ support ลูกค้าที่ที่ใช้ใช้ข้าวถิ่นทองอยู่นะคะ
อื้อฮือ ค่ะ นี่คือเจอ สิ่งที่เจอนะคะ
ค่ะไปเจอมามาหลายหลายปีติดต่อกันค่ะเพราะว่าหนึ่งเรื่องทุนด้วยค่ะ
เรื่องเงินทุนหมุนเวียนในธุรกิจเนี่ยนะคะ ที่เราเจอเนี่ย มีการแก้ไขที่จะแบบให้มันคล่องตัวขึ้น ได้เงินยังไงมาต่อยอดสำหรับในธุรกิจอะคะ
เอ่อที่ผ่านมาเราก็พยายามที่จะหมุนในระบบเราให้ให้มันสามารถเอ่อเดินหน้าได้นะคะแต่ว่าพอระยะหลังมาเนี้ยเอ่อเรียนตรงๆว่าลูกค้าก็เริ่มฐานลูกค้าก็เริ่มมากขึ้นใหญ่ขึ้นเราก็เลยต้องเอ่อไปปรึกษาทางทาง เอส เอ็ม อี ทางแบงก์นะคะ
ค่ะ
ว่าเราเราต้องการที่จะมาขยายทุนตรงนี้ก็ได้ได้รับ ความกรุณาจากทางแบงก์นะคะ ให้ให้ให้ตรงนี้มาให้เราได้มีโอกาสได้ขยายงานมากขึ้นนะคะ
ค่ะ แล้วก็เข้าไปขอสินเชื่อเองไหม หรือว่ามีเจ้าหน้าที่มาติดต่อว่าสนใจสินเชื่อไหม หรือว่ายังไงอะคะ
อ๋อตรงนี้เราเข้าไปหาเองเลยค่ะเข้าไปพบเองเลย
ค่ะ อ๋อ ไปเจอเจ้าหน้าที่เองเลยโดยตรงใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าเราเป็นเป็นรายเล็กๆเอ่อเจ้าหน้าที่คงมองไม่เห็นเราค่ะ
อ๋อ <chuckles>
เราก็เลยเข้าไปหาเจ้าหน้าที่ก่อน
ก็ต้องไปหาเขา นะคะ
ใช่ค่ะใช่
ขอกู้เขาเลยก้อนแรกเนี่ย ยุ่งยากลำบากใจรอนานไหมคะ กว่าจะได้เงินก้อนนี้มาหมุนเวียน
ก็เลยว่าที่นี่บริการดีมากเลยนะคะ
ค่ะ
เอ่อเรียนตรงๆนะคะ เอ่อไม่ไม่คิดว่าเขาจะดูแลเราได้ได้ดีขนาดนี้นะคะซึ่งเราเป็นคนไปขอกู้เงินเขาแต่ว่ากลับเป็นว่าได้รับการดูแลอย่างดีแล้วก็แนะนำอย่างดีแล้วก็ให้ให้ให้คำแนะนำหลายๆอย่างนะคะ
ค่ะ
ก็ก็ก็ประทับใจ
อืม
เรียนตรงๆนะคะอยากอยากจะแนะนำพื้นที่ด้วยซ้ำบอกว่าถ้าใครอยากจะทำเนี่ยเอ่อเกี่ยวกับเรื่อง เอส เอ็ม อี ปรึกษาก่อนแต่ความรู้สึกของที่เราได้รับเนี่ยเรามีความรู้สึกว่ามันมันเร็วกว่าแบงค์แบงค์
ค่ะ
แบงค์แบงค์อื่นที่ที่เคยที่ที่เคยไปติดต่อมานะคะ
ค่ะ แล้วใครที่สนใจจะติดต่อขอ ซื้อหรือว่าจะมาจำหน่ายต่อแบบลักษณะเอ่อซื้อค้าส่งแล้วก็มาจำหน่ายปลีกในต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมคะติดต่อยังไงบ้าง
อ๋อเราเรายินดีนะคะคือตอนนี้คือทางทางเคียวทองเนี่ยก็ การกระจายสินค้าเนี่ยเรายังยังยังต้องการกระจายมากมากเพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะคะแต่ตอนนี้ทางฝั่งภาคใต้เนี่ยเราจะมี
ค่ะ
เจ้าที่ชื่อร้านพงพันธ์การเกษตรเป็นตัวแทนจำหน่ายทางฝั่งภาคใต้ให้เราอยู่แล้วนะคะ
อ๋อ
เป็นศูนย์กระจายที่ภาคใต้ชื่อร้านพงพันธ์การเกษตรอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะอำเภอชัยบุรีแต่ว่าถ้าในส่วนของภาคกลางภาคเหนือแล้วก็กรุงเทพเนี่ยเรายังไม่มีตัวแทน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าเราเราก็ขายด้วยตัวเราเองอยู่แต่ว่าถ้ามีคนสนใจท่านไหนที่สนใจก็ให้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะเรายินดีทั้งขายปลีกขายส่งแล้วก็เอ่อเรื่องราคาเนี่ยคุยกันได้ค่ะเข้าเข้ามาคุยกันได้เราอยากให้มีโอกาสได้ได้กระจายสินค้าดีๆคือเป็นข้าวเรียนตรงๆนะคะเป็นข้าวที่ดีแต่ไม่มีโอกาสได้ได้โปรโมทอะไรมากมายอะนะคะ
คุยกัน ค่ะ อืม ค่ะมีเบอร์โทรศัพท์ที่จะให้ติดต่อไหมคะพี่ไลคะ
อ๋อมีค่ะมีเบอร์โทรศัพท์นะคะถ้าสนใจโทรหาไลน์โดยตรงเลยนะคะศูนย์ แปด เก้า แปด สอง ห้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สามนะคะ
ค่ะโทรเบอร์นี้ได้เลย
ศูนย์แปดเก้าแปด สอง ห้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม นะคะ
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะที่ทำให้ทางรายการได้รู้จักกับอีกหนึ่งธุรกิจนะคะพี่ไรคะ
ค่ะต้องขอบพระคุณทางรายการด้วยนะคะที่ให้โอกาสนะคะ
ค่ะ
ยังไงก็ยังต้องรบกวนขอฝาก แนะนำข้าวเคียวทองนะคะของเคียวทองนะคะตราถิ่นทองแล้วก็ตราดอกเกดนะคะ
ได้ค่ะ ในในกรุงเทพนี่สามารถไปซื้อหาที่ไหนได้บ้างคะสำหรับอ่าตรานี้
ในกรุงเทพเนี่ยเข้าไป ที่ถ้าฝั่งธนนะคะไปที่สหกรณ์การเกษตรนะคะไอ้ไม่ใช่สหกรณ์การเกษตรค่ะสหกรณ์
ค่ะ อ๋อ
กรุงเทพสาขาปิ่นเกล้าค่ะ
ค่ะ อ๋อใครที่อยู่แถวนั้นก็ลองไปดูก็คือตราถิ่นทองถูกไหมคะ
ค่ะ ใช้ชื่อว่าตราถิ่นทองกับตราดอกเกดนะคะ
อา สองสองตราสองยี่ห้อนั่นเอง
ใช่ค่ะถ้าอยู่ฝั่งศรีนครินทร์ก็ไปที่ห้างพาราไดซ์นะคะห้างสรรพสินค้าพาราไดซ์อยู่ชั้นล่างนะคะที่เป็นศูนย์อาหารนะคะจะมีตัวแทนเราอยู่ที่นั่น
นะคะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้จะขายข้าวของถิ่นทองอยู่ค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ตราดอกเกดนะคะมีไซส์ห้ากิโลกับหนึ่งกิโลนะคะ
ค่ะได้ค่ะ
แล้วก็แบ่งกิโลขายนะคะ
วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะที่ให้รายการได้รู้จักนะคะ
ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณเช่นกันค่ะที่ให้โอกาสนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบพระคุณ